ก็อยากจะท้าความสักนิดว่าเรื่องการศึกษาเนี่ย ถ้าเราเรียกถึงการศึกษาสมัยใหม่ของสยามหรือของไทยเนี่ยเริ่มตั้งแต่รัชกาลที่ห้า เริ่มตั้งโรงเรียน โรงเรียนสามัญทั่วไปนี่แหละแล้วก็โรงเรียนชั้นสูงเพื่อผลิตบุคลากรที่เชี่ยวชาญเฉพาะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยรัชกาลที่หก เจ็ด แปด เก้าเนี่ย ก็ได้ใส่ใจได้พระราชทาน ทั้งทั้งพระราชูปถัมภ์เอ่ยทั้งพระราชดำริ ทั้งพระราโชบายนะครับเพื่อจะพัฒนาการศึกษาของชาติมาโดยตลอดเลย เมื่อมาถึงรัชกาลที่สิบเนี่ยก็ได้พระราชทานพระบรมราโชบายเกี่ยวกับการศึกษาขึ้นมา โดย ได้พระราชทานให้กับคณะองคมนตรี แล้วก็คณะองคมนตรีก็ได้นำมา พิจารณาใคร่ครวญ โดยเฉพาะในระดับการปฏิบัติ หลังจากนั้นก็ได้นำเอาพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของรัชกาลที่สิบเนี่ย ไป แจ้งแก่ผู้ใหญ่ในกระทรวงศึกษาธิการ เมื่อประมาณต้นเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ ผมจะขออนุญาตสรุป พระบรมราโชบายแล้วก็แนวทางที่คณะองคมนตรีได้ ร่วมกันคิดขึ้นมาแล้วก็นำเสนอกระทรวงศึกษาและผู้ที่เกี่ยวข้อง มาโดยตลอดดังนี้นะครับ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบเนี่ย ทรงให้ความสำคัญกับการจัดการศึกษาเป็นอันมาก รับสั่งว่าการจัดการศึกษาเนี่ยต้องมุ่งเป้าเพื่อพัฒนาผู้เรียนเนี่ยสี่ด้านด้วยกัน ด้านแรกก็คือต้องให้ความรู้ความเข้าใจเรื่องบ้านเมืองเนี่ยแก่เด็กและเยาวชนของเราด้านที่สองเนี่ย ต้องสร้างพื้นฐานชีวิตหรืออุปนิสัยที่มั่นคง ในเรื่องคุณงามความดีเนี่ย แล้วด้านที่สามเนี่ย ต้องให้เด็กและเยาวชนเนี่ยทำงานได้ทำงานเป็น เพื่อเขาจะได้มีอาชีพ ในที่สุด แล้วด้านที่สี่คือต้องปลูกฝังความเป็นพลเมืองดีให้แก่เด็กและเยาวชนทุกคน อันนี้เป็นสี่ข้อที่สำคัญมากนะครับ คณะองคมนตรีได้นำมาใคร่ครวญแล้วก็ขยายความ ดังนี้นะครับ เรื่องที่จะให้เด็กและเยาวชนเนี่ยเข้าใจบ้านเมืองของตนเองเนี่ย ที่จริงในโครงสร้างหลักสูตร ของการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ย ได้แบ่ง หลักสูตรแกนกลางกับหลักสูตรท้องถิ่นไว้ละ หลักสูตรแกนกลางก็คือความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับประเทศไทยเกี่ยวกับโลกเกี่ยวกับจักรวาลก็ว่าไป ซึ่งเด็กทุกคนในในประเทศไทยต้องเรียนรู้ เพื่อจะได้ให้เท่าทันกับ การศึกษาของประเทศอื่นๆเขานะ ส่วนความรู้อีกส่วนหนึ่งก็คือเราเรียกว่าหลักสูตรท้องถิ่น ก็คือเป็นเรื่องของความรู้ความเข้าใจในบ้านเมืองของของเขาเอง ตั้งแต่หมู่บ้านตั้งแต่ตำบลอำเภอจังหวัดของเขากลุ่มจังหวัดภาคของเขาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้เด็กต้องรู้รู้ทั้งเรื่องประวัติศาสตร์รู้ทั้งเรื่อง ปัจจุบันศาสตร์อะไรก็ว่ากันไป อีกเรื่องหนึ่งคือสถาบันหลักของชาติทั้งหมด สามสถาบันเนี่ยก็คือสถาบัน พระมหากษัตริย์เนี่ยเด็กก็ต้องรู้และเข้าใจด้วย สถาบันพระศาสนาไม่ว่าเขาจะนับถือศาสนาอะไรเนี่ยก็ต้องให้เขามั่นคงอยู่ในศาสนาของเขา แล้วก็ที่ใกล้ตัวที่สุดคือสถาบันครอบครัวและชุมชน ทรงให้ความสำคัญกับสถาบันครอบครัวมาก อยากจะให้พวกเราเนี่ยลองลองใคร่ครวญกันดูนะครับในครอบครัวเนี่ยสามความสำคัญเป็นอย่างไรนะแล้วก็ในชุมชนของเขาเนี่ยเด็กก็ควรจะได้รับรู้ด้วยอันนี้ก็คือข้อแรก ทำอย่างไรให้เด็กและเยาวชนของไทยเนี่ยได้เข้าใจในบ้านเมืองของเขา ทั้งบ้านเกิดเมืองนอนด้วยแล้วก็บ้านเมืองไทยด้วยของเขานะครับ เรื่องที่สองคือ ทำอย่างไรให้เขามีพื้นฐานชีวิตที่ มั่นคงมีคุณธรรม ข้อนี้เราก็มาแยกแยะว่า พ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยคงจะต้องช่วย สอนลูกสอนลูกศิษย์ของตัวให้แยกถูกแยกผิดได้ ให้เห็นดีเห็นชั่วได้ อะไรถูกหรือผิดศีลธรรมอะไรถูกหรือผิดกฎหมาย อะไรถูกหรือผิดกฎเกณฑ์ อะไรถูกหรือผิดขนบธรรมเนียมประเพณีเนี่ยอันนี้พ่อแม่ครูอาจารย์เนี่ยต้องช่วย ชี้ให้เด็กเห็น เด็กเขาจะได้เข้าใจแล้วเด็กเขาจะได้ ประพฤติปฏิบัติ ตามกาลเทศะที่ถูกต้องของเขา อันนี้ทรงเน้นมากว่า ใช้คำทรงใช้คำว่าพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงที่ถูกต้องนะครับเรื่องที่สามเนี่ยระบบการศึกษาต้อง ให้เด็กเนี่ยทำงานได้ทำงานเป็นตั้งแต่ชั้นต้นๆเลยนะ ท่านทั้งหลายอาจจะเข้าใจว่า ถ้าเด็กอยู่อาชีวะแล้วเขาแยกสายแล้ว จบทางช่างเขาก็ไปทำงานช่างจบไฟฟ้าเขาก็ไปทำงานทางด้านไฟฟ้าอันนี้คงไม่มีปัญหาอะไร มหาวิทยาลัยก็เช่นกัน แต่คราวนี้เด็กอนุบาลประถมมัธยมล่ะจะให้เขาฝึกอาชีพอะไร ตรงนี้ก็มีตัวอย่างของโรงเรียนประถมมัธยมหลายแห่งนะครับ ต้องให้ฝึกอาชีพของพ่อแม่เขานั่นแหละครับ รวมทั้งอาชีพที่อยู่ในชุมชนของเขาด้วย ก็คืออาชีพของครอบครัวและอาชีพชุมชนนั่นแหละ ผมจะขออนุญาตยกตัวอย่าง มีโรงเรียนหนึ่ง ที่อุบล จังหวัดอุบลราชธานีอำเภอสิรินธรเนี่ย เขาสอนถึงป หก เขาให้เด็กป หนึ่งถึงป สามเนี่ยทำนา พื้นที่ในโรงเรียนเนี่ยค่อนข้างมาก ในโรงเรียนก็จะทำนาขนานกับนาของชาวบ้าน เพราะนั้นเด็กป หนึ่งถึงป สามเนี่ยจะรู้มีความรู้และทักษะในการทำนาในโรงเรียนด้วย การการเตรียมปุ๋ยอย่างไร แล้วก็เอาความรู้ทักษะเหล่านี้ไปทำที่บ้านด้วย เขาก็จะได้ช่วยพ่อแม่ทำนา เตรียมปุ๋ยเตรียมต้นกล้าอะไรก็ว่ากันไป ส่วนในพื้นที่นั้นเนี่ย บางเจ้าก็ปลูกยางพาราทำสวนยางพารา ครูก็เอา วิทยากรมา แล้วมาสอนเด็ก ให้รู้จักกรีดยาง ให้รู้จักแปรรูปยาง เมื่อถามว่าอ้าวในเมื่อครอบครัวเขาไม่ได้ปลูกยางเนี่ยทำไมต้องสอนเขา ครูก็บอกว่าอย่างนี้ครับ ก็เป็นทักษะ แล้วก็เสาร์อาทิตย์เด็กก็จะไปรับจ้างกรีดยางก็ได้ ถ้าเก่งขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็เป็นทักษะชีวิตเขา ซึ่งผมคิดว่าตรงนี้มันเป็นพื้นฐาน ที่ทำให้เด็กเนี่ยทำงานเป็น เพราะฉะนั้น การที่โรงเรียนและครูบาอาจารย์เนี่ยได้สอนเด็กให้มีทักษะพื้นฐานของอาชีพในครอบครัวและในชุมชน อันนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขามองอาชีพของพ่อแม่ แล้วก็อาชีพในชุมชนเนี่ยเป็นแหล่งรายได้ เป็นแหล่งที่เขาจะทำสัมมาอาชีวะก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ผมคิดว่าเป็นเป็นแต่อย่างน้อยที่สุดละเด็กทุกคนไม่ว่าจะเรียนต่อไม่เรียนต่อเนี่ยเขามีอุปนิสัยชุดหนึ่งคือเป็นอุปนิสัยที่รักงาน และเป็นสู้งาน แล้วก็ชอบทำงาน แล้วก็ดูผลสำเร็จของงานเป็นผลสำเร็จของชีวิตเขา ซึ่งอันนี้เราขาดแคลน ซึ่งผมคิดว่าตรงนี้สำคัญมาก อยากจะฝากผู้บริหารโรงเรียนไว้ด้วย เรื่องสุดท้ายคือรับสั่งว่าเรื่องการศึกษาเนี่ยเราต้องปลูกฝังเด็กและเยาวชนเนี่ยให้เขาเป็นพลเมืองดีในอนาคต ซึ่งตรงนี้เนี่ยเมื่อสามปีก่อน ในวารสารชัยพัฒนาเนี่ย ได้นำเอาได้อัญเชิญเอากระแสรับสั่งของสมเด็จพระเทพรัตน์ ที่ทรงให้นิยามของคำว่าการเป็นพลเมืองดีไว้ อย่างที่เรียกว่ากระชับแล้วก็ได้ประโยชน์และเอาไปใช้ได้เลย รับสั่งไว้อย่างนี้ครับ การเป็นพลเมืองดีคือ เห็นอะไรจะทำเพื่อบ้านเมืองได้ก็ต้องทำ ผมคิดว่าถ้าพ่อแม่ สอนลูกหลานแล้วสอนอย่างเงี้ย ลูกเห็นอะไรที่จะทำเพื่อ ครอบครัวตัวเองได้ก็ทำนะลูกลูกเห็นอะไรจะทำเพื่อหมู่บ้านหรือชุมชนของเราก็ทำเถอะลูกลูกเห็นอะไรเพื่อจะทำเพื่อบ้านเมืองได้เนี่ยก็ทำเถอะ เด็กจะรู้จักให้ เด็กจะรู้จักว่า ประโยชน์ของส่วนรวมมีความสำคัญ และผมเชื่อว่าถ้าทำอย่างนี้นะเด็กจะมีความเห็นแก่ตัวน้อยลง จะมีความเห็นแก่ส่วนรวมมากขึ้น คราวนี้เมื่อเข้าโรงเรียนโรงเรียนนี้ก็มีโครงสร้างที่ทำได้ง่ายกว่าในบ้าน ในครอบครัว โรงเรียนก็อาจจะจัดกลุ่มนะตั้งแต่อนุบาลเลย เป็นกลุ่มชมรมอาสา ชมรมบำเพ็ญประโยชน์หรือจะเรียกอะไรก็ตามนะครับแล้วก็ทุกภาคเรียนเนี่ย ให้แต่ละชมรมเนี่ย กำหนดโครงการที่จะทำเพื่อส่วนรวมขึ้นมา ทำเพื่อส่วนรวมในโรงเรียนทำเพื่อส่วนรวมในชุมชนหรือทำเพื่อส่วนรวมในวัดวาอารามหรือที่ไหนก็ได้ ในสถานสงเคราะห์คนชราในอะไรก็ได้ทั้งนั้นนะครับเด็กจะจะได้ รับการปลูกฝังอุปนิสัยที่ทำงานร่วมกับเพื่อนได้เพราะต้องทำเป็นชมรม และที่สำคัญคือเด็กก็จะได้ปลูกฝังความคิดดีๆว่าถ้ารวมกันหลายๆคนคิด รวมกันหลายๆคนทำในชมรมเนี่ย สามารถจะสร้างสิ่งดีงามให้กับส่วนรวมได้ ซึ่งตรงนี้จะมีคุณค่ามหาศาลเลยในการสร้างพื้นฐานอุปนิสัย ให้กับเด็กและเยาวชนไทยของเรานะครับ โดยสรุปนะครับผมจะกราบเรียนอย่างนี้ว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทุกพระองค์แหละครับ ทรงให้ความสำคัญกับการศึกษามาโดยตลอดเลยมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ยืนยัน สำหรับสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบของเราเนี่ย เมื่อทรงครองราชย์ใหม่ๆก็ได้พระราชทานพระราโชบายด้านการศึกษาไว้สำคัญมาก กล่าวคือโดยสรุประบบการศึกษาไทยเนี่ย นอกจากจะมุ่งให้ความรู้เฉพาะทางเขาแล้วตามหลักสูตรแล้วนะ ยังจะต้องสร้างความเป็นคนให้เขาทั้งสี่ด้านด้วย หนึ่งให้เขาเข้าใจบ้านเมืองของตัวเอง ทั้งภูมิลำเนาบ้านเกิดเมืองนอนจนกระทั่งบ้านเมืองไทย สองต้องให้เขามีอุปนิสัยที่ถูกต้องแยกถูกแยกผิดได้แล้วยึดมั่นอยู่ในความดีงาม สามต้องฝึกให้เขาทำงานเป็นตั้งแต่ชั้นอนุบาลไปเลย เพื่อว่าเขาจะได้มีความรักงานความสู้งาน แล้วก็สุดท้ายหวังว่าเขาจะมีสัมมาอาชีวะ เลี้ยงดูตัวเองได้เลี้ยงดูครอบครัวได้ต่อไป แล้วที่สุดของที่สุดข้อสี่ก็คือ ต้องมีกลไกที่จะทำให้เขาเป็นพลเมืองดี เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม มากกว่าประโยชน์ส่วนตน กระบวนการเหล่านั้นอาจจะผ่านกลางกระบวนการลูกเสือเนตรนารี ชมรมอาสาหรืออะไรก็ได้แล้วแต่ที่ผู้ใหญ่จะเห็นควรนะครับก็ขออนุญาตฝากท่านผู้บริหารการศึกษาครูบาอาจารย์แล้วก็พ่อแม่พี่น้องด้วยครับกราบขอบพระคุณครับ